ONE Championship ซุปเปอร์เล็กยกย่องเลียมแฮร์ริสันครบเครื่องอันตรายการันตีดวลเสกสรรมันแน่นอน ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ยกย่องเลียมแฮร์ริสันจอมบู๊เดือดวัย 38 ปีจากสหราชอาณาจักรให้เป็นนักชกต่างชาติที่มีอาวุธมวยไทยครบเครื่องและอันตรายนอกจากนี้ยังวิเคราะห์ศึกระหว่างเลียม ที่จะปะทะกับเสกสรรอขวัญเมือง จอมบูหัวใจใหญ่วัย 35 ปีชาวไทยในศึก ONE 168 ที่จะจัดขึ้นที่เมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้ด้วย โดยเลียม และซุปเปอร์เล็กเคยมีโอกาสได้ฝึกซ้อมด้วยกันซึ่งทั้งคู่ได้รับรู้ถึงความสามารถของอีกฝ่ายเป็นอย่างดี ซึ่งทางแชมป์โลกชาวไทยยกย่องให้นักชกรุ่นพี่จากเกาะอังกฤษเป็นนักมวยต่างชาติที่ครบเครื่องและอันตรายเป็นอย่างมาก ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ 5 เมษายน 2567 คู่เสกสรรอขวัญเมือง vs ยูทาโร อาซาฮี เลียมแฮร์ริสันผมได้เรียนรู้จากเขาเพราะเขาเป็นนักมวยต่างชาติที่มีเทคนิคเยอะมากเขาเดินได้ตั้งรับเป็นมีอาวุธที่ไม่คาดคิดเหมือนกันโดยเฉพาะศอกที่มาจากหลากหลายมุมสำหรับผมเขาเป็นนักชกต่างชาติที่อันตรายครับ นอกจากนี้ซุปเปอร์เล็กยังเปิดเผยมุมมองส่วนตัวถึงไฟต์ดูเดือดระหว่างเลียม vs เสกสรรในศึก ONE 168 อีกด้วยโดยเจ้าตัวไม่ฟันธงว่าฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะแต่เจ้าตัวยืนยันว่าศึกครั้งนี้จะเป็นไฟต์ที่ดูเดือดสมกับที่แฟนมวยรอคอยอย่างแน่นอน ผมคิดว่าคู่เลียมแฮร์ริสันกับพี่เสกสรรน่าจะสนุกนะ เพราะสไตล์เขาทั้งคู่คล้ายกันมากบ้าดีเดือดน่าจะสนุกมากๆครับ สำหรับศึก ONE 168 นอกจากคู่เลียม vs เสกสรรทางซุปเปอร์เล็กเองก็มีคิวจะขึ้นสังเวียนในฐานะคู่เอกของรายการนี้เช่นเดียวกันโดยเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันจากสหราชอาณาจักรนอกจากนี้ยังมีนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์มากมายมาสร้างความมันเร้าใจให้แฟนๆทั่วโลกรับชมเช้าวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้เริ่มคู่แรกในเวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปแฟนมวยห้ามพลาด สำหรับศึก ONE 168 สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง Ticketmaster รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.